สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันที่ 24 ครับผม ดีวันที่ 24 แล้วพี่น้องวันนี้นะครับ กับทีมงานรถดำ ทีมงานโทรหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทีมงานรถดำจากอุบลของเสียหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามีน้องใหม่มาเพิ่มครับ เรามีทีมงานมาเพิ่มอีก หมายถึงรถดำนะฮะ รถดำมาเพิ่ม รถดำมาเพิ่มอีกน่าจะ 3 คันนะฮะ เมื่อวานมา 2 วันนี้มา 3 โอ้ พระเจ้าจอร์จ วันนี้ก็ได้เที่ยวหนึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย <coughs> จะกลับเข้าไปเอาดินเที่ยวที่ 2 วิ่งตามกันมานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆ <coughs> ไปดูคู่แข่งพี่วุฒินะ พี่วุฒิเจอคู่แข่งแล้ว โอ้บิ๊กเบิ้มเลยฮะ มา รู้สึกจะเป็นนิสสันยูดีด้วยครับผม ใหญ่มาก ยางเก้าว้าเรามาดูกันครับ ว่าเราจะตามรอยพี่ใหญ่นี่ ล่องที่เราวิ่งตามนี่จะลึกไหม ช่วงที่มันเป็นดินยุบนะฮะ ระยะทางวิ่งไปกลับก็ 6 กิโลครับผม ของทีมงานโทหนึ่ง แล้วก็ทีมงานเสียหนึ่ง ตอนนี้ 1 กับ 1 อยู่ด้วยกันนะฮะ <laughs> เนื่องจากว่ารถที่มาร่วมเนี่ย อีกคันหนึ่งของเขานี่รถเสียนะครับ แล้วก็อีกคันตกคลองนะฮะ ตก <coughs> ลงไปในคลองน้ำจะย้ายรถเมื่อวานแล้วรถตกลงไปในคลองน้ำผมยังไม่ได้ไปทำคลิปเลย มีเสียตินมั้งครับ ไปทำคลิปกับเสียนุ้ย บ้านอยู่ที่บ้านกระนัง บ้านกระนัง ทีมงานโซนบ้านกระนังนะฮะ ของรถร่วมทีมงานเจ๊แคทนี่แหละครับ ตกห้วยนะ ตกลงไปในห้วย กลิ้งลงจากเทรลเลอร์ครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้ว ทีมงานยางเก้านะ ทีมงานยางเก้า <laughs> มากัน 3 คันครับ ชื่อสติกเกอร์หน้ารถชื่ออุอะ ไปได้ไหมไม่รู้ เขาจะไปได้ไหมเนี่ยมันยางใหญ่จริงเลยคันนี้ ใหญ่บิ๊กบึ้ม เราต้องหลบๆให้กันหน่อย มีน้ำใจให้กันนิดนึงนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้รถน้ำเข้ามารดน้ำในนี้เลยโอ้แจ๋วลูกพี่แจ๋วโอ้พระเจ้าจอด สิ่งที่ต้องการนี่เลยครับ ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยนะนี่ฮะมาแล้วฮะยางก้าวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ้อมอย่าเพิ่งไปกลับมากลับมา <laughs> นี่ฮะมาแล้ว วิเป็นไงล่ะพี่วุฒิเจอคู่แข่งแล้ว บันไดสองชั้นอะใหญ่มาก หัวเขานี่โคตรดุเลย สีเดียวกับผมด้วยสีส้ม โอ้แจ๋วไม่มีฝุ่นแล้วครับทีนี้ อย่างน้อยๆก็วิ่งมาลดให้วันละ2 รอบก็ยังดีเนาะ โอ้อย่างนี้เลยทีนี้ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย พรมน้ำมนต์เนี่ย <laughs> เนี่ย มันยังไม่นี่เลยเนี่ย ตรงเนี้ย นี่แหละ ตรงที่มันวิ่งยากที่สุดของทีมงานครับ เดี๋ยวเราจะถึงที่ชายดินแล้วฮะ แมคโครจอดอยู่นู่น เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ส่วนโทรหนึ่งก็ <coughs> ไม่รู้ว่าเท่าแก่ไปยังนะครับ <coughs> เมื่อคืนเสียตินนอนที่นี่ครับ เสียตินนอนที่บอร์เดอร์ เมื่อคืนนี้ ปีนี้นี่เสียตินนี่ไม่ทิ้งลูกน้องเลยครับ อยู่บ่อกับลูกน้องตลอด ใครมาอีกนะ ใครมาเนาะ มีทีมงานไหนมาเยี่ยมยามพวกเราอีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่มันคือดินด่วนนี่หว่า ดินด่วนครับดินด่วน เมื่อไหร่เจ้ายักษ์ดินด่วนจะมาสักทีฮะ เสียวุฒิครับ ตอนนี้แมคโครเติมน้ำมันอยู่ครับ เดี๋ยวรอแมคโครเติมน้ำมันเสร็จก่อนนะ เอ้า
ครับ เอาคุณ
ไหน
มาคุณก็ถือกล้องใส่ผมเลยเหรอ
ครับคนดังเราก็ต้องชักภาพนิดนึง แล้วคุณนินไปไหน
ไปนู่น
นู่นเลย โอ้เขาแก่ไปแล้วบ่ ไปถ่ายคลิปยัง
ยัง
เมื่อเช้าผมไปไม่เจอ
ฮะ
ผมไปไม่ถึงเมื่อเช้านี่
ไปไหน
ไปถ่ายแมคโครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ครับวันนี้ พี่วุฒิมาแต่เช้าเลยครับดินด่วนมาแต่เช้าเลย
เช้าเรา9 โมงแล้วมั้งเนี่ย
มาดูความคืบหน้าของลูกน้องหรือว่ามาดูที่วิ่งก็ไม่รู้
มาดูทางก่อน
เจอคู่แข่งยัง
ฮะ
คู่แข่งยางก้าวเมื่อกี้นี่
โอ้เล็ก
เล็กกว่าใช่ไหม
ยางเก้าเอง
ของพี่มันหน้ากว้างไง แล้วกระทะของพี่มันใหญ่ ของเขามันน่าจะกระทะ17นะ
20มั้ง
20บ่
ไม่ใช่มัน825เมื่อกี้ไม่ใช่ยางเก้าหรอ
อีเก้าไม่ใช่เหรอยางเก้า ยางเก้าแต่หน้าเล็ก ครับ นี่ครับ
ยังไงได้วันละกี่เที่ยว
18
8
นี่ครับเดี๋ยวให้ต้อมหมอความ ไล่ทำทางให้นะ
ทำอะไรอ่ะ
ส่วนนี้ก็ทีมงานรถร่วมครับรถร่วมมา นี่ให้เราจะเอาลงตรงนี้ไงอุ้ย
เอาลงตรงนี้คืออะไร
อี
ฮะ
ก็คือเอารถเปล่าวิ่งลงนี่ไงพี่ เอ้ยเอ้ย อู้อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าต้อม ต้อม เนี่ย เกรดเนี่ยเกรดให้มันเรียบไปเฉยแล้วก็ไปเปิดคันนาตรงนั้นน่ะ รถเบาโล่งนี้หมุนเลยถอยเข่า โล่งนี้หมุนถอยเข่า ง่ายกว่าไหมเสีย เพราะว่าเขาบ่ต้องมาเพราะว่ามันไกลแล้วมันบ่ต้องรีกันบ่เอารถเบาลงให้นี่เลย
ก็เลือกให้คุณดีกว่าถอยแพงกระโดด
ฮะเอาของสั้นบ่
นี่ได้แล้วนอนหายตัวหนึ่งพอดี ขอบนั่นแล้วเอา
นี่ครับ
เดี๋ยวทีละ
เติมไหนเติมมาเป็นกันร้อนน่ะ
รถน้ำมันทีมงาน
เย้
เทมาเป็น
เอาการอันนี้นั่นไรปั๊มอ่ะ
เทมาเป็นมันคนละกันร้อนเทมาเป็น
ปั๊ม
บัม
เออเสียบลง
เทมาเป็น
เสียบลงอันต่อสายใส่บวกลบเนี่ยก็แล้วตัว
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ มีช่องใหญ่มาเยี่ยมยามแต่เช้าเลยครับวันนี้
แต่ผมเป็นช่องเล็กนะครับช่องคลอด
ช่างคลอด <laughs> วันนี้มีมาเพิ่มอีก3คันครับพี่น้อง มาแล้วครับ
อันนี้เขาขั้นไหนเนี่ย
ฮะ ยังบ่รู้เลย
ถึงหน้าบอก
ไอ้คันสีชมพูจะเขาคันไหนกับบ่ฮู้กัน
รถมันไหนวันนี้
เพราะว่าเจ๊แคทเขา ให้รถฝั่งนู้นมาวิ่งที่นี่ก่อนเพราะว่า พังคันหนึ่งแล้วก็ตกคลองคันหนึ่ง ตักไม่ทันโอ้ดุนมากันบานเลยทีนี้พี่น้องเอ้ย เดินหน้าไปก่อน อ้าวนี่อันนี้เพิ่งมาคันนี้เพิ่งมา ธนสิทธิ์นี่เพิ่งมา
มา3 4เอาเข้าคันของเราเพราะว่าเอาเข้าฝั่งนู้น2ไปแล้วเมื่อกี้น่ะ
สี่แล้วตอนนี้มา สี่ห้านี่ครับคันนี้ก็มา
โอ้
6ครับ วันนี้เข้ามา6นี่ครับ วันนี้มีทีมงานมาเพิ่ม6นะครับ เดี๋ยวต้องให้จอดก่อนแล้ว ไล่ให้มันลงตัวก่อน ให้จอดก่อนซี่เขาให้จอดก่อนเสียหนึ่ง มันต้องแบ่งกันให้ลงตัวก่อน นี่ครับ มี รถมาเพิ่มครับรถมาเพิ่ม ปกติของเราก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยว อันนี้วิ่งกับเราอยู่แล้วครับคันนี้ กับคันเหลืองวิ่งกับเราอยู่แล้ว นี่ครับวันนี้ก็ มาสมทบอีกเยอะแยะเลยครับ เนื่องจากว่าฝั่งนู้นรถเสียใช่ไหม คันหนึ่งตกคลอง เรา ต้องช่วยกันไปก่อนครับ เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้เสียหนึ่งต้องแบ่งให้พอแบ่งทีมก่อนครับ แบ่งทีมก่อน เพราะว่า เดี๋ยวรถแมคโครจะตักไม่ทันครับ ไม่เป็นไรถ้างั้นไม่ต้องดันแล้ว เอ็งไปใส่ดินเลย เอ้ยนั่นแหละถ้าไม่งั้นก็ไปทำทางตรงนู้นอ่ะ เอาไปจอดไว้นู่นก่อนก็ได้รถ จอดไว้นู่นแหละ สวัสดีครับนี่ครับ ช่องไหนครับนี่ครับ คุณเป็นใครคุณทำไมห่อหน้าห่อตาดีแท้
ไม่บอกเดี๋ยวติดโควิด
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวไปใส่ดินครับเอ๊ะ ไม่เคยขับให้แฟนนั่งเลย ตายแล้ว
โอ้สบายเลยนะพี่วุฒิน่ะ
โอ้รีบขึ้นรถก่อนเลยครับ โอ้ผู้ชายอะไรเนี่ย ตายตาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใส่ดินแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ